สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเปิดภาพภรรยาอั๋น สิรคุปต์สะใภ้ใหญ่บ้านเมธานีเปิดภาพภรรยาอั๋น สิรคุปต์ หากเอ่ยชื่อแล้วหลายคนคงพ่วงท้ายฉายาพระเอกตลอดกาลเป็นแน่สำหรับสมบัติเมธานีที่ต้องบอกเลยว่าผ่านการถ่ายทำภาพยนตร์มามากกว่า700เรื่องปัจจุบันชีวิตครอบครัวและชีวิตส่วนตัวหลังจากครองรักกับภรรยานอกวงการอาตุกาญจนาเมธานีนานมากกว่า60ปีแล้วได้ให้กำเนิดทายาททั้ง5คนอย่างอั๋น สิรคุปต์เมธานีอ้ำเกียรติศักดิ์เอสัตวัฒน์อุ้มพันสวุฒิและเอ๋ย สุดฤทัย ที่หน้าตาหล่อสวยถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มากันหมดเลยทีเดียวทั้งนี้ทางด้านของลูกชายคนโตอั๋น สิรคุปต์เมธานีก็เคยชิมลางเป็นนักแสดงมีผลงานอยู่ในวงการ ทั้งนี้ก็ลาวงการผันตัวเองไปเอาดีทางด้านอาชีพอื่นและได้แต่งงานกับภรรยานอกวงการเป็นสะใภ้ใหญ่ของตระกูลและมีทายาทด้วยกัน2คนคือน้องอิ่มเอมและน้องไออุ่นทายาทลูกสาวและลูกชายสืบทอดตระกูลเมธานี ในปัจจุบันอั๋น สิรคุปต์เมธานีในวัย 53 ปีทำกิจการส่วนตัวเป็นนักแข่งรถอีกด้วย ส่วนเส้นทางในวงการของอั๋น สิรคุปต์นั้นมีผลงานสร้างชื่อคือแสดงภาพยนตร์สมัยนั้นเพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนสาธิตจุฬาจากนั้นเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแต่หันมาเรียนทางด้านการท่องเที่ยวหลังจากจบได้ทำงานทางด้านบันเทิงทันทีโดยเริ่มเล่นละครสั้นในรายการจันกระพริบและละครเวทีในรายการวิก07หลายเรื่องนอกจากนั้นยังเคยออกผลงานอัลบั้มเพลงชุดฟิตเปรียะในสังกัดค่ายเพลงดีเดย์เพลงที่ได้รับความนิยมในชุดนี้คือเพลงฟิตเปรียะและหลุดมือ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ